บทที่5มหาสมัยสูตรเอวมัมเมสูต,ตังเอกังสมย,ยังภะควาสักเกสูวิหาราติกิตกปิลาปัทถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสักเตหิสัพเพเหวาอารันเตหิทัศหิจะโลกะทาโตหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาหวนติภะควันตังทัศนายะภิกุสังมะจะอัตโคจะตุนนางสุทธาวาสก,กายิกานัง เทวนางเอตะทะโสะอายังโผดะปะควาสักเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหะตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมะมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพเหวาอรหันเตหิทัสหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปตตาหนติพระควันตังทัศนายะพิขุสังฆะยันนูนะมายัมปิเยนะพระควะ พระวาเตนุปะสังกะเมยยามะอุปสังกะมิตวาพระวโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภะวาปุริโสสัมมิจชิตังวาพาหังปะสาเรย,ยะปะสาดิตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุส เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันดิเกอิมังขาทางอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังทัธรรมะสมยังทักขิตาเยวะประราชิตะสังคันติอาตโคอัปปราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังขาทางอาภาสิตันตระพิขโวสมาธะหังสุจิตตังอตตะโนโอุชุกะมะกังสุสาระถีวะเนตานิคะเฮตวาอินทริยานิรักขันติ ปันติตาติอัตโขอปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาประรีคังอินทขีลังโอหัจมะเนชาเตจารันติสุธาวิมลาจักขุมาตาสันสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนะเตคมิสันติอปปยยะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริป,ปรูเรศสันติติอัตโผปะควาพิกูอามันเตสิเยผยเยนาพิขเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิป,ปต,นติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกุสังคจะ เยปิเตพิกเวอเหสุงอตีตะมัทานาังอรหันโตสัมมา,ส,ธธาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตะประเมาเยเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสรย,ยะถาปิใหม่หังเอตะรหิเยปิเตพิกเวพระวิตสันติ อะนาคตะมัททานังอระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิปควันตานางเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเสยยะถาปิไมหังเอตะระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตตะยิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิพิกเว เทวกายานังนามามิตังสุนาทะสุสาธุกลางมะมนะสิกโรทะพาพิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิทขูภะควะโตปัจจัดโสสูงภะควาเอตะัถะโวจะสิโลกะมนุตกัสามิยัตถภุมมาตัทธิตาเยสิตา,ตาคิริคพรังปะหิตตตา สมาหิตาปุถูสีหาวสัสสลีนาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสนะนมะนาวิลาเยโยปัญจสเตยตวาว,าวเนกาปิละวัทะเวตะโตาอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเดรเตเทวกายาปิกันตาเต วิชานาถิขโวเตจะอาตับปะกะมะกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนาเตสัมปาตุระหุปาณยาังอะมะนุสานังทัศนังอเปเกะตะมัตขุงสหัสสังอะทะสตริงสตังเอเกสหัสนะะนานังอมานุสานะมัตสง์ อบเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพภาผูดาอาหุงตันจะสัพพันอภิญญายาวะววักิตวานะจักคุมาตะโตอามันตยิสัทถาสาวเกศสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาิขโวเยโวหังกิตตะยสัมมิคิราหิอนุปุปโสสัตตสัตหัสาวะยักขาภูมิมา กาปิละวัฏถวาอิทิมัโตชุติมันโตนาวันโตยะสสิโนมทามานาอภิกรมูภิกุนางสมิติงวะนังชะสะหัสาเหมะวตายะขาระนันตาวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตนาวันโตยะสสิโนมทามานาอภิกรมูภิกุนางสมิติงวะนางสาตายพิราติสะหัสายะขานานตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกรมูภิกุนางสมิติงวะนังอิเจเต โสลสะสหัสสายักขานันตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวนาาันโตยัสัสิโนโมทามานาพิกามุพิกูนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสัตตายักขานันตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาว,นาวนาาันโตยัสัสิโนโมทามานาพิกามุพิกูนางสมิติงวะนางกุมพิโรราชะคะฮิโกเวปุลลา สะนิเวสนางผุอโยนางสะตะสะหัสสังยักขานางยักษยิรุป,ปาสติกุมพิโรราชาขะฮิโกโซโปาคะสม,มิติวงวะนางปุริมัตจะทิสังราชาทตารัตโถปะสาสติคันทัพพนังอธิปฏิมหาราชายะสะสิโสปุตตปิตสสะพะหว อินทามนามหพลาอิท no ิมโตชุติมันโตวนาวันโตยัสิโนโมทามนาปภิกรรมูภิขุนางสมิติงวะนังทักขินันจะที่สั่งราชาวิรุณโโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะพาหะโวอินทามนามหพลาอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตเยัสิโนโมทามนาอภิกรมูภิขุนางสมิติงวะนังปัชิมันจะที่สั่งราชาวิปูรักวิโรปกโค ะสาสตินาคานางังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสพาโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมัโนโตวนัวนวนัวนโตยสัสิโนโมทามานาปิกามุงปิก,ปก,ปกูนางสม,มุติอิวะนังอุตตรัญจะที่สั่งราชากูเวโรตักปะสาสติยาขานางังอาธิปติ มหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสสะพโวอินทนามามหาพลายอิทิมโตชุติมันโตว,นวันวันโตยาสาศสิโนโมธามานาปิกามุนพิขูนางสมิติงวะนางปุริมะทิสัรัฐรัฐตะรับโถทักคินเนนะวิรุหะโกปัจฉิไมนะวิโรปโโขกุเวโรอุต,ตรังทิสังจัตารโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาท,ทัทธละมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันไวยจะนิกาสาัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิตโตจะวิตุโตสหจันทนงกามาเสดโถจะกินโนมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสุตโตจะมาตดิจิตตตเสนโนจะคันทัโพโธนโรราชาชโนสโสภพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัชษาเอเตจันเยจจราชาโนคันทพภภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามูพิกูนาสมิติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัดชกากร,รมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตร,รัฐาจะอาคูนาคายาส,สิโน เอราวันโนมหาราโคสโสปาคะสมิติงวะนางเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักขีจักสุทจักขูเวหารายสาเตวชวนามัชชะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตะทานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัฏวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสะวัตเสิเตอิทิมันโตจิยะสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเว,เว,าเวปะจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนโนะมุจีสหะ สะตันจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามเกนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัฒทะมุปาคะมูงสมโยกธานิพัฒนเตพิขุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจาจะเตโชวาโยตถาขมูลวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสะหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายยสสิโนทะเสเตทัศธากายาสเพนนัตตววนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวนันมันโตเยสสิโนโมทามาาปิกรมุปิกูนังสันมิติวะนังเวนทูจะเทวาสหบีจะอัสมาจะทุเวยามาจันทัศสูปะนิสาเทวาจันทพมาคูปุรักิตาสุริยะสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตา นักขตานิปูรักกิตวาอาคูมันทพลาหากาวะสูนางวสาสโวเจโถสักโกปาคะปูรินทะโธท,ทะเสเตทัสถากายาสัพเพนันะตะวน,นิโนอิธิมันโจอิธิมันโตชุต,ติมันโตวนาวันโตยัสสินโมนทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวะนังอะถาคูสหภูเทวาชลามาคิสิขาริวะอริทะโกาอาริทกาจะโรชาจอุมมา ปุพานิพาสินโนวะรุนาสหธรรมมาจะอจจุตตาจะอเนชากาสูเลยยะรุจิลาอากูอากูวาสะวะเมสินโนทะเสเตทัสตากายาสัพเพนนันตตะวอนินโนอิทิมันโตชุดิมันโตนาวันโตยัสินโนโมทะมานาพิกมัมพิขุนาสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุษา์มานุษ,นษ,นษสุตตมา คิดขาปะทูศิกาอาโคอาคูมโนปะทูสิกาอาคอา,คา,า,อา,าคูฮารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสินโนทเสเตเัสสทากายาสเพนนานันมานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัวนาว,วสสันโตเยสสิโนโมทะามานาพิกามุพิกุนังสมิติงวะนังสุก,กาการมหาอารุณา อาคูเวขาสนาสหาโธทาตาคไยยาหาปาโมกหาอาคูเท е วาวิจักขนาสทามัตตาหาระคะชามิสกาจะยะสสินโนธนยังอาคาปชุนนโยติสาอภิวัสติทเสเตทัสทากาย,ยาสเพ,พนานาตตาวนิโนอิทิมโตชุติมันโตว,วน,นตวาวันโตยัสสิโน โมทะมาณาพิกามูพิกุนางสมิติงวะนงังเกมียาตุสิตาย,ยามากัตทกาจะยาสัชโนลัมพิตากาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมาณรติโนอาคูอัฐาคูประนิม,มิตาทเสเตทัศถากา,าย,ยาสาเพนน,นันตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวนันโตยัสสชโนโมทะมาณาพิกามูพิกุนางสมิติงวะนงัง สัตเทเทเทวะนิกายาสเพนานตวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสทัทิสาสหปวุฒะชาติมัคขีลังโอขะตินนะมะนาสะวังทักเคโมขะตะรังนาคังจันทังวอาสิตาติตังสุปรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิธิมัตโตสหะสะนังกุมาโรติโสจะ สโสปาคะสมิติงวะนังสะพระสหัสสะพรม,มะโลกานังมหาพรมมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสสสโสทะเสษะอิสราอาคูปัญเจกะวะสะวัตเตโนเตสัจจะมชัชตโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาระเสนาอภิกามิปัสะกันหัจจะมันทิยังเอทะคณนทะพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุยจิทะโกจินางอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนาอเปสยยปานินาตละมาหัจจะสรังกัตวานะ กตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโขคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปันจุทาวัติสังคุโถโธอสังยังวะเสตันจะสัพังอภิญญายะวาวัคิตวานะจักขุมาตัตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศส,สเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถะทิโคโวเต จะอาตัปะมกรุงสุตวาพุทธะศสาสนาเวีตะราเคหิตปักกามุงเนสังโลมมัมปิอิชยงสัพเพวิิตะสังฆามาพระยาตีตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ